สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ หรือโดยทั่วไปรู้จักกันว่าสหราชอาณาจักร เป็นรัฐเอกราชตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรป มีภูมิประเทศที่มีเกาะที่เล็กๆอยู่เป็นจำนวนมาก ที่มีการดำรงอยู่ของธรรมชาติที่สมบูรณ์หลายแห่ง อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือไว้ศึกษาธรรมชาติอีกมากมาย แต่จะมีที่ไหนเกาะอะไรบ้างนั้น วันนี้อับดุลจึงได้ทำการคัดเลือกมาเพียงแค่บางส่วน กับ 10 หมู่เกาะที่สวยงามของสหราชอาณาจักรที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม 1. St Kilda ที่นี่เป็นเกาะแห่งเดียวในอังกฤษที่เป็นสถานที่มีมรดกโลก และเป็นเกาะที่ห่างไกลที่สุดจากหมู่เกาะอังกฤษ ประมาณ 110 ไมล์จากชายฝั่งสกาย และประมาณ 50 ไมล์จากทางฝั่งตะวันตกของแฮร์ริส ในปัจจุบันที่นี่เป็นบ้านของนกทางทะเลขนาดใหญ่ที่สุดในแอตแลนติกเหนือ โดยมีประชากรนกพัฟฟินที่เยอะที่สุดในอังกฤษรวมๆแล้วกว่า 1 ล้านตัว นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีหน้าผาที่สูงที่สุดในอังกฤษที่รอให้ไปค้นพบพร้อมกับสำรวจหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้าง รวมทั้งเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับชีวิตที่เคยอยู่บนเกาะแห่งนี้อีกด้วย 2. Farne Island หมู่เกาะฟาร์นี่เป็นกลุ่มของเกาะนอกชายฝั่ง Northumberland ประเทศอังกฤษ มีเกาะระหว่าง 15-20 เกาะ ขึ้นอยู่กับสถานะของกระแสน้ำ จุดเด่นของเกาะนี้น่าจะเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนกทะเล นั่นก็เพราะว่าในช่วงซัมเมอร์นั้นจะมีนกทะเลกว่า 23 สายพันธุ์ นับแสนตัวมาทำรัง วางไข่กันที่นี่ จึงทำให้เกาะนี้เป็นเกาะสำหรับการวางไข่ที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษเลยทีเดียว โดยนกเด่นๆ คือนกพัฟฟิน ซึ่งพวกมันจะมาทำรังฟักไข่กันที่นี่กว่า 30,000 ตัว นอกจากนี้ก็ยังมี Common Murray European Shag Black Leg Kittiwake และแมวน้ำสีเทาหรือ Grey Seal อีกด้วย 3. Isle of Lundy เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ชายฝั่งทางตอนเหนือของเมืองเดวอน เป็นที่ที่มีความสวยงามแบบธรรมชาติ มีความสงบและห่างไกลความวุ่นวาย ไม่มีถนนหรือรถยนต์แบบในเมือง ซึ่งบนเกาะแห่งนี้มีทุกสิ่งที่คุณต้องการสำหรับการพักผ่อน มีน้ำทะเลใสๆที่เหมาะแก่การดำน้ำ ไปดูเหล่าปะการังอันสวยงาม รวมถึงชายหาดที่สวยงามด้วยเช่นกัน นอกจากความน่าสนใจของธรรมชาติแล้ว ที่นี่ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นอีกเช่น ถ้ำที่เคยถูกใช้เป็นคุกสำหรับนักโทษ ประภาคารที่สูงที่สุดในอังกฤษ ปืนใหญ่แบบจอร์เจียน และสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติอีกมากมาย 4. Jura and Islay Jura and Islay เป็นเกาะที่อยู่คู่กันในสกอตแลนด์ โดยเกาะจูรานั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความสวยงาม และคงความเป็นธรรมชาติมากที่สุด และน่าจะเป็นเกาะแห่งสุดท้ายในประเทศสกอตแลนด์ที่มีความเป็นป่าหลงเหลืออยู่มากที่สุดอีกด้วย ที่นี่นั้นตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งสกอตแลนด์ประมาณ 5 ไมล์ ขึ้นชื่อในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ เช่นกวางออตเตอร์ แพะป่า แมวน้ำ เหยี่ยว และนกหลายๆสายพันธุ์นั่นเอง ส่วนเกาะไอล่าที่อยู่ติดกันนั้นก็เป็นสถานที่ที่ดึงดูดสำหรับผู้ชื่นชอบวิสกี้ได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่าในหมู่บ้านเคิร์กเฮาส์นั้นมีโรงกลั่นขนาดเล็กที่ผลิตวิสกี้ชั้นดีอย่างโบมอร์และลูฟเฟริกนั่นเอง 5. Rathlin Island เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ที่นอกชายฝั่งของเมืองทริมในไอร์แลนด์เหนือ และยังเป็นจุดเหนือสุดของไอร์แลนด์เหนืออีกด้วย เกาะแห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยชายฝั่งที่เป็นหน้าผาที่เกิดจากหินปูนและหินบะซอลต์เป็นจำนวนมาก และที่โดดเด่นก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมของทุกปี ที่นี่จะเป็นช่วงฤดูของการชมฝูงนกทะเลที่มีจำนวนมากที่สุด ทำให้มีผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับนกได้เข้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากจากทั่วโลก รวมไปถึงนักพฤกษศาสตร์และผู้ที่หลงรักในธรรมชาติที่จะมาดื่มด่ำกับดอกไม้ที่จะออกดอกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกพริมโรส ออคิด เฮอร์เตอร์ ฮันนี่ซัคเคิล และฟิวเชีย ที่จะมาสร้างสีสันให้กับเกาะแห่งนี้นั่นเอง 6. Papa Westray Papa Westray หรือที่รู้จักกันในชื่อปาเป้ เป็นหนึ่งในหมู่เกาะออกนีในสกอตแลนด์สหราชอาณาจักร ที่นี่เป็นเกาะขนาดเล็กที่นักท่องเที่ยวสามารถบินมาได้ โดยใช้เวลาในการบินที่สั้นที่สุดในโลก ซึ่งในเวลาไม่ถึง 2 นาทีเท่านั้นเอง และบนเกาะนี้ยังมีบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในโลกให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม อย่าง Knuff of Harbour ซึ่งเป็นบ้านหินที่คาดว่าสร้างขึ้นในยุคหินใหม่เมื่อ 3,500 ปีก่อนคริสตกาล หรือราว 6,000 กว่าปีมาแล้ว ตัวบ้านเป็นอาคารก่อผนังด้วยหินสูง 1.5 เมตร ภายในบ้านพบหลักฐาน หลุมปักเสาไม้ เพื่อค้ำโครงหลังคา ซึ่งคาดว่าทำจากกิ่งก้านและใบไม้ ภายในยังพบว่าแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ห้อง แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือ ยังหลงเหลือเฟอร์นิเจอร์ เช่นเตียง ชั้นวางของ และตู้ที่ทำจากหินล้วนๆอีกด้วย 7. Bird Island เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่บนชายฝั่งทางใต้ของเดวอนประเทศอังกฤษ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับชายหาดบิ๊กเบอรี่ ห่างจากแผ่นดินออกไปประมาณ 250 เมตรเท่านั้น นักท่องเที่ยวสามารถเดินข้ามผ่านไปยังเกาะแห่งนี้ได้ในตอนที่น้ำลง ส่วนในตอนน้ำขึ้นนั้นจะมีรถแทรกเตอร์คอยให้บริการ เมื่อไปถึงแล้วนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเยี่ยมชมโบสถ์เก่า และความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ก่อนที่จะเข้าไปพักผ่อนบนโรงแรมแห่งเดียวของเกาะที่ชื่อว่า Pilchard INN ได้เช่นกัน 8. Skomer Island เกาะ Skomer เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติทางทะเล นอกชายฝั่งเพมเบรกเชอร์ และยังเป็นปลายสุดของคาบสมุทรเพมบรกเชอร์อีกด้วย ซึ่งจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นั้น นอกจากความสวยงามทางธรรมชาติแล้ว ก็คือนกพัฟฟินที่มีจำนวนมากนั่นเอง เรียกได้ว่าที่นี่นั้นมีนกพัฟฟินเยอะที่สุดในสหราชอาณาจักรเลยทีเดียว สำหรับเกาะนี้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเพียง 3 เดือนใน 1 ปี คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมเท่านั้น เพราะนกชนิดต่างๆจะมาทำรัง วางไข่ เลี้ยงลูก พอหลังจากจบฤดูกาลก็จะพากันหายไปจากเกาะ แต่ก็ยังจะคงเหลือกระต่ายและนกบางชนิดเท่านั้นที่ยังคงอาศัยอยู่นั่นเอง 9. Brownsea Island เกาะบราวซีหรือเกาะแบงซีเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะทั้งหมด 8 เกาะที่ตั้งอยู่ในทะเลสาบพูสหราชอาณาจักร บนเกาะเป็นป่าประกอบด้วยต้นสนและต้นโอ๊กประมาณ 500 เอเคอร์ หรือ 1,260 ไร่โดยประมาณ นอกจากนี้ยังมีทุ่งหญ้า แอ่งน้ำจืด 2 แอ่ง มาบน้ำเค็ม หาดกรวด และลานต้นกก ในเวลาฤดูร้อนจะมีนกมาหากินจำนวนมาก ทำให้มีการสร้างบางไพรสำหรับใช้ดูนก และเกาะบราวซี่ยังเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะที่เป็นที่ตั้งค่ายลูกเสือแห่งแรกของโลก โดยโรเบิร์ต เบเดน โพเอล ในปี 1907 อีกด้วย 10. Holy Island of Lindisfarne Lindisfarne ถูกค้นพบโดยเซนต์ไอเดน นักบวชชาวไอริชที่มาจากเกาะไอโอนาแอบบีที่เป็นศูนย์กลางของชาวคริสเตียนในประเทศสกอตแลนด์ สำหรับ Holy Island of Lindisfarne นั้นตั้งอยู่ที่ชายฝั่งของ Northumberland ในทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ ห่างจากประเทศสกอตแลนด์เพียงไม่กี่ไมล์ บนเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยธรรมชาติที่มีความสงบร่มรื่น และเหล่านกสวยงามมากมายที่รอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมเยือนอยู่ แต่ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะมายังเกาะนี้ ก็จะต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าน้ำจะขึ้นและลงตอนไหน นั่นก็เพราะถนนที่จะข้ามมายังเกาะแห่งนี้ จะถูกตัดขาดด้วยน้ำขึ้นน้ำลงวันละ2 ครั้งนั่นเอง